ตอนนี้โควิดระบาดหนักเลยนะ ยอดตัวเลขรายวันเนี่ยทะลุ หมื่นเจ็ดพัน คน
ค่ะ
ครับ
เสียชีวิตเป็นร้อยนะ แล้วก็บางคนเนี่ยรักษาตัวอยู่ในบ้าน วิธีการในการรักษาตัวเนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ปทุมธานีครับ
อืม
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะ อยู่กันเกือบๆจะ หกสิบ คน
ครอบครัวหนึ่ง
ครอบครัวนี้อยู่กัน
ครับ
หกสิบ กว่าคนเลยนะ
ครับ
โอ้
ติดโควิดยกบ้าน
โอ
ทีนี้อ่ะ
้
แล้วเขามีวิธีการในการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
บางคนกินไปแล้วเนี่ยถ้าไข้ลงไม่มีร้อนในก็โอเคไป
อืม
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ปทุมธานีครับ
อย่างตัวอย่างตัวอย่างตัวด้าเองเนี่ยไม่สบายปุ๊บเนี่ยด้ากิน
ครับ
ไปพบกับคุณปราณีอิสรศักดิ์อายุ
ยา
สามสิบห้า ปี เจ้าของคลิป
ลุกเดิน
ค่ะ
ที่มีการมาแชร์วิธีการรักษาตัวอยู่ที่บ้านครับ
ตอนแรกมีอาการตัวร้อนมากเลยคนนี้
ครับ
ตัวร้อนซมแต่เนี่ยอย่างที่บอกนะคะฟื้นแล้วใช่ไหม
บ้านพักเนี่ยอยู่แถวแถวอำเภอธัญบุรีปทุมธานีครับ
แม่เนี่ย
คุณปราณีอยู่กับสามีอายุห้าสิบหกปี
คนนี้คนนี้คนนี้ติดมาประมาณสี่วันแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วดีขึ้นหรือยังคะ
มีญาติพี่น้อง หกสิบ กว่าคน
อ
รวมกัน
ืม
บอกใช่ไหมคะลูก
สิบครอบครัว
อืม
แล้วอยู่ในบ้านขนาดสามชั้นเนี่ยหลังเดียวอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลย
ดีขึ้นแล้วนะคะแล้ว ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะคือเหนื่อย
ทันทีที่ทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ยคุณธีรภพพัฒนาไปถึง เด็กๆหลายสิบคนวิ่งเล่นภายในบ้านอย่างสนุกสนานตามประสาเด็กเลย แล้วคุณปราณีเล่าให้ทีมข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กๆทุกคนที่เห็นอยู่ในบ้านนี้
ครับ
เคยติดโควิดมาแล้วนะ
โอ้โฮ
แต่ตอนหลังน้องๆอาการดีขึ้นจนหายเป็นปกติครับ เธอยืนบอกว่าคนในบ้านเนี่ยติดเชื้อโควิดรวมกัน หกสิบ คน
อืม
แต่ไม่ได้เป็นพร้อมกันทีเดียวนะ ค่อยๆทยอยติด เริ่มมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนเรื่อยมา ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะติดทีละสิบคน
ครับ
ยี่สิบ คน แล้วทุกคนเลือกที่จะรักษาตัวอยู่ที่บ้านครับ เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นเคสสีเขียว จนรักษาตัวหายเป็นปกติ แล้วครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วัน
อืม
ทุกคน
ค่ะ
ไม่มีอาการใดๆเลยนะ เอาฟังเสียงคุณปราณีฮะ
ต้องกลัวเพราะว่ามันรักษาหายรักษาหายจริงๆเพราะไม่ว่าจะเป็นบ้านหนูเป็นหรือบ้านน้องสาวเป็นก็หายกันหมดในบ้านหนูเจ็ดสิบกว่าคนที่เป็นมันหายกันจริงๆสำคัญมากจากประสบการณ์เลยสำคัญมากๆหนูยังสามอย่างจิตเนี่ยคนน่ะตกมาก แล้วหนูก็จะบอกเลยห้ามตกยาตามอาการและอากาศเนี่ยอากาศสำคัญจริงๆแล้วก็ฝากตรงนี้นะคะบางคนกลัวจนกินยาล่วงหน้ามีคนโทรหาหนูบอกว่าพี่คะตอนเนี้ยหนูใจสั่นมากแล้วหนูก็แย่มากแล้วหนูก็เหนื่อยมันเหนื่อยบอกเป็นโควิดเหรอคะน้องไม่ได้เป็นค่ะพี่แต่หนูกินยาพารากินฟ้าทลายโจร กินสมุนไพรกินดักไว้หมดเลยอ่ะหนูก็ถามว่าเอ้าแล้วน้องไม่ได้เป็นน้องกินค่ะพี่หนูกลัวเป็นน้องต้องหยุดยาก่อนนะเพราะตอนเนี้ยที่น้องพูดว่าใจสั่นเต้นแรงพี่กลัว ตับน้องจะวายอะค่ะ
ม
ฟ้าทะลายโจรกินต่อเนื่อง
เออ
ใช
ไม่ได้นะ ถ้าไม่
่
ใช่
มีอาการอย่ากินนะครับเออ
แล้วก็กินกันไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
นี่ฮะ และที่สำคัญครับ คืออยู่ที่จิตเราอ่ะ อย่าจิตตกนะ
เออ ครับ
และหลายคนถามว่า เอ๊ะ ครอบครัวใหญ่แบบนี้ รักษาตัวอย่างไร ทำไมไม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อืม
เธอก็เล่าบอกนะครับ บอกว่าสาเหตุที่ครอบครัวเนี่ยตัดสินใจอยู่ที่บ้านหลังนี้ ดูสิฮะ อากาศถ่ายเทสะดวกมาก ไม่แออัด แล้วไม่รู้สึกอึดอัดด้วย แล้วพอกลับมารักษาตัวที่บ้านเนี่ย กินยาตามอาการนะทานยาสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจร ขณะเดียวกัน ไม่รักษาตัวแบบโดดเดี่ยวลำพังนะ ยังมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาให้คำแนะนำด้วย มาทั้งวัดออกซิเจนในเลือดอยู่สม่ำเสมอ จนอาการดีขึ้น
แล้วอยู่ในห้องเนี้ยค่ะห้องอย่างเงี้ย
จากนั้นก็ไปเอ็กซเรย์ปอด
แต่มีหน้าต่างนะเห็นปะ
จนไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆนะครับเอาฟังเสียงอีกท่านหนึ่งฮะ
แต่ว่าอยู่ในนั้นอะ ไอไอไอหนักเหมือนเขาเลย
ฟ้าทลายโจรเนี่ยเวลาเราเป็นเราก็กิน คือถ้าเราไม่เป็นเนี่ยอย่าไปกิน แล้วก็เรื่องอื่นนะมันรักษาตามอาการ เช่นเราปวดหัวเป็นไข้เราต้องเช็ดตัวให้ไข้ลง แล้วก็กินไข้ตามอาการอ่ะ กิน
กินยาตามอาการ
กินยาตามอาการ หมายถึงว่าถ้าเราปวดหัวน้อยเราก็กินแค่พาราแค่เม็ดเดียว ปวดหัวมากเราก็กินพาราเพิ่มเป็นสองเม็ด แล้วคราวนี้เวลาเราอ่ะไข้ลงแล้วนะมันจะมีไข้ลุมๆข้างใน พอไข้ลุมๆข้างในเนี่ย เราจะใช้ยาขม ยาเขียว หรือเอายาหวานชงน้ำเต้าทองก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ปัจจัยหลักมันเลยก็คือว่าเวลาหลังจากเราเป็นโควิดแล้วเนี่ยร่างกายเราต้องการน้ำเยอะมากมหาศาลอย่างน้อยเราต้องมีวันละสามลิตรในการที่จะเข้าไปกำจัดของเสียในร่างกายออกมา
อืม
เนี่ยฮะเป็นวิธีการในการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ครับ
หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปโลกออนไลน์ปรากฏว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาสอบถามวิธีการรักษาตัวกับคุณปราณีเนี่ยไม่ขาดสาย
อืม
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 บางวันถามตั้งแต่เช้าจนถึงตีสี่
โอ้โฮ
บางวันตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้าแต่เธอก็บอกว่ายินดีนะ
ครับ ครับ อืม
ที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนอื่นได้เข้าใจวิธี
อา
ครับ
ค่ะ
การในการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แล้วคนยังหาเตียงไม่ได้
อืม
หลายคนมีภาวะเครียดเพราะฉะนั้นเธอก็บอกว่าพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ทางออกสำหรับทุกๆคนในการรักษาโควิดนี่ฮะ
ครับ อืม
อืมๆ
เป็นตัวอย่างของคนในครอบครัวนะ
ครับ
ครอบครัวใหญ่อะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยฮะ
แต่อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับสายพันธุ์ด้วยหรือเปล่าเนาะ
หรือเปล่าใช่ไหมอันนี้อาจจะไม่ใช่
ครับ
เออ
เดลต้าเพราะเดลต้ามันจะลงปอดง่าย
เออ
ใช
กว่าแต่ก็แสดงให้เห็นว่า
ใช่ครั่บ
Home Isolation เนี่ยสำหรับหลาย ๆ กรณีมันก็มันก็ได้ผลนะ มัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็รักษาจนหายได้นะครับ
อ่า
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ